วันนี้ก็สนุกมากครับ
อยากจะมาร่วมอีกค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าสนุกดี
ในช่วงโควิดระบาดใหม่ๆนะครับมันส่งผลกระทบก็คือในเรื่องการเรียนการสอน เด็กไม่ได้มาโรงเรียนได้มีมาตรการก็คือให้เรียนผ่านระบบออนไลน์การเข้าถึงโทรศัพท์มือถือโดยขาดการดูแลเอาใจใส่จากผู้ปกครองทำให้เด็กเนี่ยเล่นเกมจนเกินไปแล้วก็เข้าถึงสื่อที่มิบังควรก็มีเยอะนะครับ
ถ้าพบเด็กที่ติดโทรศัพท์แบบหนักมาก เราจะช่วยกันในชุมชนก็คือประสานงานกันทั้งผู้นำชุมชนทั้งผู้ปกครองจะมาพูดคุยกันก่อน ว่าจะดึงเด็กคนนี้ออกมาได้ยังไง
ในส่วนของกิจกรรมเรานะคะก็จะเป็นกิจกรรมเป็นฐานการเรียนรู้ค่ะมีทั้งหมดสี่ฐานจะประกอบไปด้วยฐานดนตรีค่ะเป็นดนตรีพื้นเมืองค่ะดนตรีพื้นบ้านนะคะก็จะมีเครื่องดนตรีที่มันหลากหลายค่ะเป็นความสนุกสนานไปด้วยค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นกีฬานะคะกีฬาพาเพลินก็คือเหมือนเป็นอีกหนึ่งในทักษะของวิชาสุขศึกษาแบบนี้ค่ะแล้วก็จะมีเป็นกีฬาพื้นบ้านนะคะผสมไปด้วย ต่อไปจะเป็นกิจกรรมภาษาค่ะคือของทางอุ่มเหม้านะคะก็จะเป็นในส่วนของภาษาผู้ไทยเพราะว่าเป็นชนเผ่าผู้ไทยค่ะส่วนของบ้านสกแมวก็จะเป็นภาษาไทยขาค่ะเพราะว่าทั้งสองนี้นะคะจะเป็นวัฒนธรรมแล้วก็ภาษาคนละอย่าง แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นฐานวัฒนธรรมนำครีเอทก็คือในส่วนของอุ่มเหม้าจะโดดเด่นในเรื่องของการย้อมครามค่ะแล้วก็ส่วนสกแมวนะคะก็จะเป็นการย้อมเปลือกไม้ก็คือนำเปลือกไม้จากธรรมชาตินะคะมามัดย้อมถ้าสมมติว่าเมื่อไหร่ที่เรามีความชอบ ในสิ่งที่เราทำเราจะไปสนุกกับสิ่งนั้นมากกว่าสิ่งที่มันมายั่วยุแบบนี้ค่ะ
ผมประทับใจฐานภาษามาก เพราะว่า ได้เรียนรู้ทั้งภาษาผู้ไทยแล้วก็ได้วาดรูปด้วยครับ ได้ความสนุกความบันเทิงและสามัคคีด้วยครับ
ทำกิจกรรมพื้นเมืองค่ะ เช่นทำผ้ามัดย้อม สานกระเป๋าแบบนี้ค่ะ ก็จะใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพราะว่าเราทำแล้วเรานำไปต่อยอดค่ะ
กิจกรรมวันนี้ที่เรามาทำเนี่ยมันแสดงให้เห็นมากๆเลยว่าการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ทุกที่ การที่ชุมชนร่วมมือกันมาทำกิจกรรมนี้ แสดงให้เห็นว่าพลังอาสาสมัครเนี่ยมันเกิดมาจากชุมชน
เคยได้ยินมาคือ UNICEF คือออกไปให้ความรู้กับเยาวชน แล้วก็ทำกิจกรรมให้เด็กๆนะคะ มีเวลาหรือว่ามีการเรียนรู้ใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นก็เลยอ๋อ UNICEF มาถึงเรา ก็ดีใจแล้วก็อยากให้ลูกหลานในชุมชน ได้เข้ามาร่วม หวังว่าเด็กๆนะคะจะรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กว่านี้นะคะ นอกจากที่อาจจะหันไปหาโทรศัพท์มือถือนะคะ